โรงเรียนศรีสุตาวิทยา เป็นสถานศึกษา ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักเขตการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาเขต เก้า สำนักงานการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา ตั้งอยู่ที่วัดบ้านนาขนัน หมู่ที่ ห้า ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยมีพระครูศรีสุตาลังการ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียน และพระครูเขมราชเมธีด็อกเตอร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
คติพจน์ นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน ขาว แดง สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ทางพระพุทธศาสนา สีแดง หมายถึงความศรัทธาที่เข้มข้นต่อศาสนา โรงเรียนศรีสุตาวิทยา ได้จัดทำการเรียนการสอน มีการบริหารด้วยระบบคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ เพื่อจัดการศึกษาเจริญงอกงามได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนจึงได้จัดสภาพแวดล้อม และเตรียมแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนได้อย่างหลากหลาย อาทิ ห้องเรียนอัจฉริยะ จะเน้นการเรียนการสอนผ่านระบบดิจิทัล เทคโนโลยีที่ทันสมัยจำนวน หก ห้อง ห้องคอมพิวเตอร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตสูง ไวไฟ รองรับการใช้งานของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และเพิ่มทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การสืบค้นข้อมูล เพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ชีวิต จำนวน สอง ห้อง ห้องดิจิทัล เพื่อผลิตสื่อการเรียนการสอนและสื่อประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนจำนวน หนึ่ง ห้อง ห้องวิทยาศาสตร์ ที่ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ มีสารเคมีต่างๆ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคุณครู จำนวน หนึ่ง ห้อง ห้องสมุด เป็นแหล่งเรียนรู้สามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆได้ จำนวน หนึ่ง ห้อง ห้องประชุม จำนวน หนึ่ง ห้อง ห้องพยาบาล จำนวน หนึ่ง ห้อง มีระบบการรักษาความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิดทุกห้อง มีหอประชุมโดมไว้ทำกิจกรรม เข้าแถวสวดมนต์ไหว้พระ หรือการพักฉันน้ำปานะ มีสวัสดิการนักเรียน ประกันภัย อุปกรณ์การเรียนฟรี ทุกปีการศึกษา มีรถรับส่งที่ทันสมัย มีเครื่องปรับอากาศในตัวที่เย็นสบาย รองรับการใช้งานของนักเรียนจากวัดต่างๆได้อย่างทั่วถึง มีการจัดทัศนศึกษาทุกปีการศึกษา จากความมุ่งมั่นและทุ่มเท ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนศรีสุตาวิทยา ได้รับรางวัลความสำเร็จในระดับภาค อาทิเช่น การแข่งขันบรรยายธรรมภาควิชาภาษาไทย การแข่งขันตอบปัญหาวิชาบาลี การแข่งขันตอบปัญหาวิชาศิลปะ สถาบันแห่งนี้ยังคงยึดมั่น สร้างคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และยังมีประโยชน์แก่ศาสนา สังคม และประเทศชาติ ประดุจต้นโพที่หยั่งรากลึกอยู่ลำต้น กิ่งก้านสาขา ผลิดอกออกผลไปทั่วทุกหนทุกแห่งในก้าวต่อไป โรงเรียนศรีสุตาวิทยา ยังคงสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน เสริมสร้างคุณธรรมตามหลักพระธรรมวินัย เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่พลาดโอกาสทางการศึกษาได้เข้ามาบวชเรียน ให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในวิชาพระปริยัติธรรม และวิชาสามัญศึกษา สร้างความรู้ความสามารถในการบำเพ็ญประโยชน์แก่ประชาชนได้อย่างกว้างขวาง และเป็นกำลังใจสำคัญในการจรรโลงสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ บวชเรียนสร้างภูมิปัญญาด้วยหลักไตรสิกขา